และส่งเสียงดังๆต้อนรับ BamBam วู้ โอ้โห สวัสดี สวัสดีฮะคุณ สวัสดีฮะแบมแบม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห คุณห้างถล่มทลายตรงนี้นะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทักทายแฟนๆอย่างเป็นทางการฮะแบมแบม
ครับผมสวัสดีครับ BamBam GOT7 นะครับ
ส่งเสียงมา ส่งเสียงมา เรามาเพื่อการนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อย่าหยุด อย่าหยุด
ครับผมอายมากเลยพี่
อะไรนะ
ผมอายครับ
ไม่ต้องอาย ไม่ต้องเขินอายคุณ
โอเคได้ครับผม
โอ้โห คุณเขาเรียกว่ากำลังใจ
กำลังใจขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เนาะ กำลังใจหนานแน่นมากๆเลยฮะ BamBam ถามดีกว่าความรู้สึกของคุณที่มาได้ร่วมงานในครั้งนี้ฮะ BamBam
เมตาเวิร์สใช่ไหมครับผม่ก็เอาจริงๆวันนี้ไม่รู้ว่าจะมากันเยอะแบบนี้นะผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจครับผมแล้วก็
ใช
คือไม่ได้มีงานเปิดแบบนี้มานานแล้วนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเขินนิดนึงครับ ครับประมาณนั้นครับผม
ก็ห้างแตกอ่ะพูดเลย
โอ้ยยังไม่แตกยังไม่แตก
<laughs> เอาล่ะคุณในงานของเราเนี่ยก็มีบัตรหลากหลายมากๆเลยครับแบมแบม
ครับผม
มีบัตรหนึ่งที่เขาจะทำอวตารของตัวเองได้
อ่าครับ
อยากรู้ว่าถ้ามีอวตารของตัวเอง BamBam อยากจะสร้างเป็นแบบไหน เป็นยังไงหนึ่งตัวจะสร้างหน้าตาแบบไหนตั้งชื่อว่าอะไรดี
อืม จริงๆถ้าเกิดทำจริงๆก็อยากทำที่แบบคล้ายๆผมนะผมก็อาจจะทำก็ชื่อ Double B ไหมครับผม Double B นะครับผมแล้วก็ อาจจะแบบมีไฝใต้ตาเหมือนผมแล้วก็ทำปากใหญ่ๆหน่อยอะครับ
ก็คือแบบว่าเป็นเรานั่นแหละ
ประมาณนั้นครับผมใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยน่าสนใจน่าสนใจเผื่อแบบใครอยากจะเอาไปทำบ้างไงเขาจะได้มีแบบเขาเรียกไอเดีย
น่าสนใจ ใช่ครับผม ครับผม
ในการสร้างอวตารของตัวเอง
ครับ
ถูกต้องไหม
ครับผมแต่ว่าพี่นุชนี่ไม่เคยเปลี่ยนทรงผมเลยนะครับ
เปลี่ยนไม่ได้อะ
เปลี่ยนไม่ได้
พยายามจะเปลี่ยนแล้วแต่ยืนยันว่าเป็นผมจริงไม่ใช่วิกนะ
โอเคครับผม อ่าโอเคได้ครับผมคิดถึงยูยอมไหมครับ
ว้าย
<laughs>
ทำไมอ่ะทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะ
ก็ตอน I can see your voice อะตอนนั้นนะครับ
คุณก็คิดถึงทุกคนล่ะ
อ่าครับผม
แต่คิดถึงสุดๆก็คือแบมแบม
อ๋อขอบคุณมากครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ขอโทษครับนอกเรื่องอ่ะมาต่อ
อ่ะ BamBam เตรียมเซอร์ไพรส์อะไรให้กับคอนเสิร์ตในครั้งนี้บ้าง
ก็มีหลายโชว์ครับผมที่เตรียมเอาไว้นะครับผมแล้วก็ ผมว่ามันเป็น อีก stage หนึ่งที่ผมว่ามันจะมีความแปลกใหม่ แล้วก็เป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนครับผมเพราะผมว่ามันเป็นอะไรที่ แปลกใหม่ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาสัมผัสกันดูครับผม
นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยสคริปต์เนี่ยมันมีน้อยมากเลยนะแต่เราเพิ่งเจอกันแค่แบบแป๊บเดียวเองอะนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ
ผู้บริหารเราจะต่องานสักอีกสักชั่วโมงครึ่ง 2เลยนะ
2 ชั่วโมง
คุณอีฟบอก2ต่อย2ชั่วโมง
ได้ครับผม
คุณไหวไหม
แล้วแต่ครับ
<laughs> คือทางพวกเราไหวหมดแฟนๆไหวหมด
แน่นอนครับผม
แต่พื้นที่ห้างอาจจะไม่ไหว
อ๋อ <laughs> ครับผม
<laughs> นะฮะอ่ะสุดท้ายนี้ให้แบมแบมฝากดีกว่าให้เชิญชวนแฟนๆให้เข้ามาดู 13 สิงหาคมนี้
ครับ ครับผมก็ผมว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้แบบบางทีผมก็ยังไม่ได้แบบ กลับมาเจอทุกคนได้บ่อยๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยคิดถึงบรรยากาศคอนเสิร์ตก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมกันนะครับผมรับรองว่าสนุกแล้วก็มีโชว์ดีๆให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับผม
นะครับก็ฝากกับแฟนๆทุกๆคนด้วยนะครับและนี่คือแบมแบ
ขอบคุณมากครับ
ม
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
แบมแบมยังอยู่บนเวทีนะฮะ
ได้ครับ
นะครับและก็เดี๋ยวต้องเชิญนะฮะอีก5ท่านนะฮะ
ครับผม
คุณเอนะครับเชิญบนเวทีนะครับ คุณยังโอมฮะเชิญฮะบนเวทีครับ Friday and Ura ฮะเชิญบนเวทีครับ เชิญเลยฮะ ทุกคนครับเมื่อสักครู่ที่เราปิดรับไปนะฮะ ขอยืนตรงนี้แล้วกันกลัวบังด้านซ้ายอยากให้ด้านซ้ายถ่ายรูป นะฮะโอเคเดี๋ยวให้พี่ๆเขาจัดก่อนแล้วกันนะฮะ ทุกท่านครับ เหมือนที่เราแจ้งไปตั้งแต่ตอนแรกนะฮะที่คนที่ลงทะเบียนไว้นะครับคุณจะได้สิทธิ์นะฮะร่วมลุ้นนะฮะเป็น soulmate ของทั้ง5ท่านที่อยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะฮะผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลนะฮะสามารถติดต่อทีมงานที่หน้างานหรือถ้าไม่ได้อยู่ในงานสามารถติดต่อทางช่องทางโซเชียลมีเดียของงานได้เลยนะครับเอาละฮะและผู้โชคดีของเรานะครับ จะเป็นใครกันบ้าง นะฮะ มีรายชื่ออยู่ด้านหลังแล้วนะฮะโอเค เริ่มขึ้นพร้อมกันหรือทีละคนโอเคพร้อมกันเลยและผู้โชคดีนะฮะที่ได้รับโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นของทั้ง5ท่านเป็นใครกันบ้างไปชมรายชื่อกันเลยฮะเชิญครับ โอเคมีใครบ้างฮะเนี่ย
Metaverse Concert.
Friday and Ura ไบรอันทันนะฮะ คุณยังโอมนะฮะคุณพานุวิทย์สิทธิ XXX นะฮะ BamBam ก็คือคุณจุรีรัตน์ ปรายาสักอย่างหนึ่งฮะ และคุณเอนะฮะ คุณฝนนะฮะพุทธิ XXX นะฮะ ยินดีกับทั้ง5ท่านด้วยนะครับแล้วก็ติดต่อเมื่อสักครู่นี้นุ้ยบอกว่าให้ติดต่อที่ด้านหน้างานนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็สามารถติดต่อทางช่องทางโซเชียลมีเดียได้เลยนะฮะยินดีกับทุกท่านด้วย ใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับ สิทธิ์ Lucky Fan ยังมีอีกหลายสิทธิ์สามารถซื้อบัตรและลงทะเบียนร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ 9 มิถุนายนนี้ ติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของงานไว้ให้ดีนะฮะ จะมีเซอร์ไพรส์ สิทธิ์ Lucky Fan ออกมาอีกหลายสิทธิ์เลยนะฮะนะครับ เอาล่ะทั้งหมด ยังอยู่ตรงนี้นะครับลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเชิญผู้บริหารนะฮะของเราทั้ง 3 ท่านขึ้นมาบนเวทีนะครับ และเราจะเปิดงานเข้าสู่โลกของ Metaverse ไปพร้อมๆกันครับ เชิญเลยฮะผู้บริหารทั้ง 3 ท่านครับ คุณมอส คุณอีฟ แล้วก็คุณทีครับ
Metaverse Concert.
เชิญเลยครับ โอเค เรียบร้อยไหมฮะ เรียบร้อยไหมฮะ ทุกท่านครับ พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ รวมถึงศิลปินทั้งหมดและผู้บริหารนะครับ เราจะมาร่วมเขาน์ดาวน์เข้าสู่โลก Metaverse ไปพร้อมๆกัน พร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม ชั้นบนพร้อมไหม ทุกคนพร้อมแล้ว ถ้าทุกคนพร้อมแล้วฮะ เราจะเขาน์ดาวน์ไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกคนฮะ เอาละฮะ ส่งเสียงพร้อมๆกันเลย ไปเลยฮะ ไปเลย 5 4 3 2 1
We turn on to the new world.
เอาละฮะ และนี่คือ Hype Time Metaverse Concert Tomorrow is Now We Turn On to the New World นะฮะ เราได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยครับ ลำดับต่อไปนะฮะ ผู้บริหารของเราจะมอบของที่ระลึกให้กับศิลปินครับ
We turn on to the new world.
เชิญเลยครับ เชิญผู้บริหารของเราทั้ง 3 ท่านนะฮะ เป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงจริง ๆ นะฮะ รับรองการันตีความมันได้เลยนะฮะ ผู้บริหารของเราจะมอบของที่ระลึกให้กับศิลปินครับ เชิญพี่ๆ stage ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวทางผู้บริหารของเรานะฮะจะทำการมอบนะฮะ เชิญเลยนะครับ โอเค ต้องให้พี่ stage ช่วยแล้วล่ะตอนนี้เพื่อภาพที่สวยงาม
We turn on to the new world.
มอบเสร็จแล้วทุกท่านยังอยู่บนเวทีนะฮะใครถ่ายรูปกล้องไหนยกมือขึ้นมาตาจะได้ไม่หลุด นะฮะ โอเค ด้านหลังด้วยฮะคุณพี่เสียงดังดีมากเลยฮะ อยากให้มองกล้องไหนยกมือขึ้นมา
We turn on to the new world. We turn on to the new world. We turn on to the new world.
ต้องบอกว่าศิลปินของเราที่มานะฮะกับงานของเรา Hype Type Metaverse Concert ในครั้งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุณ BamBam นะฮะ Dimitri Vegas and Like Mike คุณยังโอม คุณเอบอทแคช แองจิมี่ Friday and Aura นะฮะคุณยังโอมยังอยู่บนเวทีก่อนเนาะ คุณเขาเปรี้ยวจังเลยอ่ะคุณอัวร่า
We turn on to the new world.
ทุกท่านยังอยู่กับเราบนเวทีนะฮะ
Tomorrow is now. Meta verse concert.
นะฮะเรามีการถ่ายรูปนะฮะ ผู้บริหารและศิลปินนะครับโอเคทุกท่านยังอยู่บนเวทีนะครับยังอยู่บนเวทีก่อนนะฮะลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะฮะในส่วนของ ถ่ายรูปรวมก่อนนะฮะ ถ่ายรูปรวม1ช็อต กล้องไหนถ่ายยกมือขึ้นมานะฮะกล้องหลักกล้องไหนยกมือขึ้นมา ฝากไว้กับทุกท่านด้วยนะฮะสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าบัตรราคาน่ารักนะฮะกับความอลังการในครั้งนี้นะฮะ6 ชั่วโมงเต็มๆของคอนเสิร์ตของเรา Hype Type Metaverse Concert นะฮะ ได้ไหมฮะภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว ได้ไหมฮะ ยังไม่ได้นะฮะกล้องไหนยกมือแล้วชี้ไป โอเคไหมฮะโอเคเนาะ โอเคนะฮะลำดับต่อไปขอเชิญสปอนเซอร์ของเรานะฮะคุณบีสุมิตราเอกธุระประคันกรรมการผู้จัดการบริษัท GU Creative จำกัดครับเรียนเชิญครับ และลำดับต่อไปนะฮะขอเชิญคุณเอมภัควัฒน์ลัทธิวงศกร Co-founder จาก Space 8 ครับเรียนเชิญฮะ ถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะฮะ ต้องบอกเลยนะฮะว่าสำหรับงานแถลงข่าว Hype Time Metaverse Concert Tomorrow is Now We Turn On to the New World นะฮะ ในครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นการเปิดตัวนะฮะและบอกกับทุกท่านว่าอย่าลืมนะฮะซื้อบัตรไปร่วมเปิดประสบการณ์ในคอนเสิร์ต Metaverse ที่รับรองได้ว่าคุณจะไม่เคยสัมผัสประสบการณ์แบบนี้จากที่ไหนนะฮะมันจะสนุกมันจะมันเหนือจินตนาการนะฮะ เอาละฮะขอบคุณทุกท่านที่อยู่บนเวทีครับขอบคุณผู้บริหารขอบคุณศิลปินและขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยฮะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งได้ไหมฮะ
We turn on to the new
ขอบคุณครับ
We turn on to the new
ลำดับต่อไปน่าจะเป็นในส่วนของพี่ๆสื่อมวลชนแล้วนะฮะยังไงก็ต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนในการทำการประชาสัมพันธ์งานในครั้งนี้ด้วยนะฮะสำหรับงานในครั้งนี้ของเรานะฮะได้สิ้นสุดลงแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะรวมถึงแฟนคลับของศิลปินทุกๆคนที่มาร่วมงานของเราในครั้งนี้นะฮะฝากกับทุกท่านไปด้วยนะฮะและก็ฝากแฮชแท็กของเรานะฮะ Hype Thai Metaverse นะฮะให้กับทุกท่านด้วยในการลงรูปนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะฮะขอบพระคุณมากครับ
We turn on to the new world. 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 Tomorrow is now.